บ่ว่าสิเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเด้อค่ะ มือใหม่ส่วนหลายก็สิยังบ่รู้เด้อค่ะว่าสิตอบคอมเมนต์ <clears throat> ตอบแบบรวดเดียวในคลิปนั้น บ่แม่นเด้อค่ะ คลิปหนึ่งที่เราโพสต์ลงไป คลิปคลิปหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์หลาย 10 20 ก็ว่ากันไปเนาะ แต่ต้องตอบได้เทื่อละสี่ห้าคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ ห้าคอมเมนต์เท่านั้น แล้วก็ออกมานะคะ ออกมาเฮ็ดอย่างอื่น สิมาเบิ่งคลิปหมู่ก่อนก็ได้ งานบ้านก็ได้นะคะ ทำธุระส่วนโตก็ได้ค่ะ แล้วค่อยเข้าไปเฮ็ดตอบใหม่ค่ะ เพราะว่าถ้าตอบรัว ฟีเจอร์โดนจำกัดนะคะ แล้วสิบ่สามารถคอมเมนต์ของคลิปผู้ใดได้เลย แม้แต่คอมเมนต์ใต้คลิปเจ้าของเองก็ยังคอมเมนต์บ่ได้เด้อค่ะเด้อ สิโพสต์สตอรี่ แชร์สตอรี่ก็แชร์บ่ได้เด้อค่ะ แต่ลงคลิปเจ้าของได้ค่ะ ฉันเคยมาแล้วค่ะ ประสบการณ์ส่วนตัวฉันเอง ลงคลิปนะคะ ได้ แต่สิไปลง อันที่ไปคอมเมนต์ของคนอื่นนะคะ คลิปของคนอื่นที่เบิ่งของหมู่อีกต่อนะคะ คอมเมนต์บ่ได้ค่ะ ต้องรอให้ระบบปลดล็อกให้ฟีเจอร์นะคะ โดนจำกัด ประมาณ โอ้ย โดนค่ะ บางทีก็เป็นมื้อ บางทีข้ามคืน บางทีก็รอจนลืมค่ะ นะคะ ถ้าไผจะตอบคอมเมนต์น่ะ อย่าตอบรวดเดียวเด้อค่ะเด้อ คลิปคลิปหนึ่งนะคะ ตอบอย่างหลายก็สามคน สี่คน ห้าคนนี่ก็เสี่ยงแล้วเด้อค่ะ ห้าคนนี่เสี่ยงแล้วนะคะ ถ้าเป็นมือเก่าเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกค่ะ อาจสิเป็นมือใหม่ บางคนก็สิบ่รู้เด้อค่ะ คลิปคลิปหนึ่งก็ตอบได้อยู่สี่ห้าคนเต็มที่ ห้าคนนะคะเต็มที่แล้ว แล้วก็ออกมาค่ะ มาเบิ่งคลิปนู่นนี่นั่น เบิ่งคลิปผู้นั้นแหน่ ผู้นี้แหน่ คลิปหมู่คลิปเพื่อน หรือว่าไผไลฟ์สดเข้าไปเบิ่งก่อนได้ แล้วก็ค่อยมาตอบอีกก็ได้ค่ะ เฮ็ดจั่งซี้มันจั่งสิบ่โดนฟีเจอร์โดนจำกัดนะคะ สิบ่ถูกระบบบล็อกหรือว่าปิดการมองเห็นหรือว่าจั่งใดก็ตามค่ะ ถ้าตอบแบบรวดเร็วอะ ฟีเจอร์โดนจำกัดแน่นอนนะคะทุกคนนะคะ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจหรือว่าบ่เฮ็ด บ่รู้ บ่รู้เรื่อง หรือว่าจั่งใดก็ทักมาหลังบ้านได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจนะคะ ทักมาหลังบ้านก็ได้ค่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ อยู่ดีสบายดี โชคดีมีชัย ให้ขอให้ผ่านทุกคนทุกการเครื่องมือทุกการตั้งค่าเด้อค่ะเด้อ ไผบ่เข้าใจ สงสัยอันใดทักมาถามหลังบ้านได้ค่ะ นะคะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็สิบอกสิกล่าวมือใหม่ซื่อๆนะคะ ใหม่แท้ๆเด้อค่ะ บางคนยังบ่รู้เด้อค่ะ อีหลีเด้อค่ะ บางคนบ่รู้ก็คือบ่รู้เลยเด้อค่ะ ใหม่ก็ใหม่แท้ๆเลยเด้อค่ะเด้อ นะคะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะที่ชม